วิธียังให้คิวรูปดอกต้องแต้มแบบนี้โอ้ผมสิญญาว,ว่านี่วิธีบูฮานให้คิวรูปดกอกน,นี่เอาใบยังใบพู้วะดอกอันสันอดอกอันสันให้บูยังให้ลูก,กวัวาลานยังให้ลูมีคิวเอาดอกอันสันมาทา อีกหน่อยเกินไ่เห็ดในผมาาายาวลา่ารีวิวเพิ่นะาแล้วรีวิวอย่าโตนี้ละโปานี้แต้มนวดให้มันนมแต้มนวดให้มันเนมเน,ม,น,น,นมันยังมีนวดนี่เอาหนวดใส่ให้เฟิร์สเน่อ่ะห้าสิบห้ามือเมื่อนี้กันห้าสห้ามือแล้วฮาก็เอาไอเทวฮาก็เอาดอกอัญชันมาทาให้มาแต่ทาลาเอามาแต่ทาลาด เนี่ยเทามายามแต็มคิ้วให้ไม่ันะะ่โอ้ยายานลานดูมีคิว้วอืมโอเค,อเคใดี๋ยวให้ลูกคิ้วดกมีผมเอาวันหาเด้อ